ในงานที่ต้องใช้กล้องต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ เช่นการถ่ายสินค้าจำนวนมาก การถ่ายทำรายการคอนเทนต์พูดคุยอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ หรือการทำไลฟ์สตรีมมิ่ง การใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของกล้องแบบปกติเนี่ยจะไม่ค่อยสะดวกนักนะครับ เพราะต้องคอยกังวลกับพลังงานที่เหลืออยู่ พอหมดแล้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ที่สำรองไว้ และยังต้องเอาแบตเตอรี่ก้อนเดิมเนี่ยไปชาร์จสลับประจุไฟให้กลับมาทดแทนกันทันอีกนะครับ หรือถ้าทำงานแบบ production ใหญ่หน่อยนะครับ มี อุปกรณ์ยุ่งยากวุ่นวายอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ วางกล้องมี teleprompter มี rig มีอะไรพวกนี้เนี่ย เวลาที่เราจะถอดแบตเตอรี่ออกเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะว่าบางที plate มันจะติดไอ้ช่อง ใส่แบตเตอรี่นะครับ เวลาถอดเข้าถอดออก อาจจะต้องยกกล้องออกแล้วเอากลับมาวางใหม่ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้ว ตำแหน่งที่เราวางเฟรมไว้มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับ อาจจะเลเวลไม่ตรงนะครับ เฟรมซ้ายเฟรมขวาเหนื่อยนะครับ มานั่งเล็งกันใหม่ เสียเวลาในการทำงาน ผู้ผลิตกล้องเนี่ยก็ทราบดี เขาก็เลยผลิตอุปกรณ์มาเพื่อให้เรา สามารถใช้พลังงานจากไฟบ้านได้ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ที่ใช้ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ คือทำงานร่วมกันนะครับ เป็น 2 ส่วนที่ทำงานร่วมกัน ส่วนแรกเรียกว่า DC Coupler นะครับ อีกส่วนหนึ่งเรียกว่า Adapter มาดูส่วนแรกกันก่อนนะครับ ตัว DC Coupler บางคนเนี่ยจะเรียก DC Coupler ว่าแบตกระสือ ซึ่งจริงๆแล้วแบตกระสือเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนะครับ มันไม่ใช่ DC Coupler แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเรียกรวมๆกันนะครับ ไปที่ร้านบอกแบตกระสือเขาจะรู้แหละว่าอ้อมาหา DC Coupler แน่ๆเลยนะครับเข้าใจกันตรงกันเป็นพอละไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะครับ ตัว DC Coupler เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่นำมาใส่ในช่องแบตเตอรี่ของกล้อง คือใส่แทนเลยถอดแบตออกเอาตัวนี้ใส่แทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ซื้อต้องดูดีๆนะครับ ต้องซื้อให้ตรงกับกล้องรุ่นนั้นๆ โดยเข้าไปดูข้อมูลที่เว็บไซต์เขาก่อนนะครับดูว่า accessory ที่เรียกว่า DC Coupler เนี่ยของกล้องรุ่นนี้เนี่ยใช้รหัสอะไร แล้วเราค่อยเอาตัวเนี้ยไป ซื้อนะครับ ทีนี้ต้องย้ำนะครับ <laughs> ไหนๆต้องย้ำเพราะว่าเคยซื้อผิดมาเยอะ ต้องย้ำเลยนะครับว่าตรงรุ่นเท่านั้นนะครับ แค่หน้าตาคล้ายกันเอามาใช้งานเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ เช่นของเทียบสำหรับกล้อง Canon นะครับ เอามาใช้งานแล้วอาจจะปิดฝาแบตเตอรี่ไม่สนิทนะครับ ไม่มีช่องให้สายไฟออกมาก็มีนะครับ สายไฟไม่สามารถลอดช่องตรงที่ Canon provide ไว้ให้ก็มีทำให้กล้องเนี่ยไม่สามารถเปิดใช้งานได้ หรือบางทีนะครับกล้องที่ใช้แบตเตอรี่รุ่นเดียวกันเลยนะแต่เป็นกล้องคนละรุ่น ช่องของสายไฟเนี่ยอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกัน ก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ ต้อง ดูให้แน่ใจทุกครั้งนะครับ แล้วก็ซื้อในรหัสที่ตรงทุกครั้งนะ ส่วนที่ 2 ก็คือตัวอะแดปเตอร์ซึ่งเป็นตัวแปลงไฟนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องเลือกให้ตรงรุ่นเหมือนกัน เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แปลงจากไฟบ้าน เราจะต้อง ได้ค่ากำลังไฟแล้วก็กระแสไฟที่จ่ายให้กล้องเนี่ยตรงนะครับ ทางที่ดีเนี่ยนะครับควรเลือกใช้ของค่ายกล้อง หรือหากจะใช้ของเทียบ ก็ควรจะแน่ใจว่าเป็นของที่มีคุณภาพเชื่อถือได้ เพราะกล้องเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน การจ่ายไฟเข้าระบบจะต้องมีความเที่ยงตรง แล้วก็เสถียร ถ้าใช้อะแดปเตอร์ไม่มีคุณภาพอาจทำให้กล้องเสียหาย หรือไม่ก็ทำงานไม่เต็มระบบอย่างที่เคยเจอมาเนี่ย ก็ touch screen <laughs> ไม่ทำงานนะครับ คือหมายว่าพอเสียบ DC Coupler กับไอ้อะแดปเตอร์นี่ทีไรนะครับ กลายเป็นว่ากล้องไม่ทำงานไอ้ touch screen ไม่ทำงาน คือกล้องเปิดได้ตามปกติ แต่ตัว touch screen touch ไม่ได้ เพราะว่ามันจ่ายกำลังไฟไม่นิ่งพอนะครับ ทีนี้ ถ้าไฟบ้านเราไม่ค่อยนิ่ง มีไฟกระชาก ฝนฟ้าคะนองอะไรแบบนี้นะครับ ควรหา UPS มากรองไฟอีกชั้นหนึ่งก็จะดีนะครับ ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับตัวกล้องได้ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำงานใน สถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าฝนตกฟ้าคะนองนะครับ หรือมีใครมาซ่อมสายไฟที่หน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ที่จะใช้ DC Coupler กับตัวอะแดปเตอร์นะให้เปลี่ยนไปใช้แบตปกติแทนนะครับ เพราะว่ามันน่ากลัวนะครับ เกิดไฟกระชากไฟตกอะไรเงี้ย โอกาสที่กล้องจะเสียหายมีบ้างนะครับ มีบ้าง ก็เคยมีคน mention ตรงนี้มาพอสมควรนะครับ ทีนี้นอกจาก DC Coupler แล้วนะครับ กล้องบางรุ่นเนี่ยจะใช้ไฟผ่านพอร์ต USB เพื่อชาร์จแบตเตอรี่หรือว่า ทำงานตรงๆได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องตรวจสอบในคู่มือก่อนนะ ว่าเวลากล้องเนี่ยบอกว่าต่อไฟ จาก USB ได้ เป็นการต่อเพื่อชาร์จอย่างเดียว หรือว่าต่อเพื่อเปิดใช้งานกล้องได้ด้วย หรือทำได้ทั้ง2อย่าง แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันต้องใช้กับอะแดปเตอร์ที่มีกำลังไฟเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ บางทีมันก็ชาร์จแหละชาร์จไปด้วยโอ้ทำงานไปด้วยกำลังสนุกเลยเอ๊ะแต่ทำไมแบตเตอรี่มัน ค่อยๆลด มันก็อาจจะช้ากว่าปกตินะ แต่ว่าลดช้ากว่าปกติแต่ก็ลดแหละ เพราะว่ามัน ไม่สามารถที่จะจ่ายไฟเพื่อที่จะทำงานไปด้วย แล้วก็ชาร์จไปด้วยได้ทันนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ก็ใช้ของที่มีคุณภาพนะครับ ส่วนใหญ่ก็ของค่ายกล้องอ่ะมันจะคำนวณมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะไม่ต้องกังวลเวลาใช้งานก็ง่ายหน่อยนะ ทีนี้ ถ้าใครใช้งานกล้องต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างที่ แนะนำแหละคือใช้ DC Coupler เนี่ยมันสะดวกกว่ามากนะครับ ลองหามาใช้ดูจากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับ ต้องบอกว่าช่วยงานได้มาก คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลย แล้วก็ ถ้าจะว่าไปนะครับ ที่บ้านเนี่ยมีกล้องตัวไหนนะ ถ้าสามารถใช้ DC Coupler ได้แล้วต้องทำงานต่อเนื่องเนี่ย ก็ซื้อมา จนแบบว่าเยอะไปหมดเลย <laughs> เยอะไปหมดเลย แทบจะทุกตัวเนี่ยจะมีบางรุ่นก็จะมี2อันด้วยอย่างของ R5 R6 เนี่ย ซื้อมาใช้ 2 ชุดเลยนะครับ มันจะได้ทำงานร่วมกันโดยไม่ต้องไปกังวลอะไรอีก